เอ้าเกลือเบิดปิ้งปลาจังได เฟิร์นไปซื้อเกลือให้แน่
เออ เดี๋ยวไป
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริวัฒนามณีมรกตขอบคุณค่ะ
คำขวัญค่ะ เฟิร์นค่ะ แหม่มค่ะ
วีระค่ะ
เจดครับ
มิ้นครับ ไม่ยากคำแก้วจ้า
สวั
สดีครับพบกับรายการทันโลกทันข่าวนะครับ เราได้รับรายงานมาว่าเกลือแกงหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ ว่าโซเดียมคลอไรด์กำลังเข้าขั้นวิกฤตนะครับ ทางรัฐบาลมีคำสั่งให้ลดการใช้เกลือแกงนะครับ ท่านใดที่ปิ้งปลาอยู่ก็ขอให้งดก่อนนะครับ ตอนนี้ให้ทุกคนบอกลูกๆหลานๆให้รีบไปซื้อเกลือแกงครับสำหรับผมวันนี้ก็ต้องรีบไปเหมือนกันครับ สวัสดีครับ
สู้เปล่าไปเขาถ่ายเร็ว
พี่คะ มีเกลือขายไหมคะ
อ๋อ มีอยู่ร้านหนึ่งจะหนูทางนู้น
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
Flashed in.
สวัสดีครับ คุณผู้ชม ขณะนี้มีรายงานมาว่าเกลือเริ่มขาดแคลนไปแล้วครับ เราไปเกาะติดสถานการณ์กับคุณนิวกันเลยครับ
ครับคุณมินขณะนี้ชาวบ้านหาซื้อเกลือยากลำบากมากครับ
แล้วทางนั้นเป็นยังไงบ้างครับคุณนิว
ชาวบ้านจากที่ไหนต่างพากันวิ่งหาเกลือแกงกันเยอะทีเดียวเลยนะครับ เจตถ่ายภาพนิวรายงาน
ครับขอบคุณสำหรับข่าวภาคสนามจากคุณนิวนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้าผมจะรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบครับ สวัสดีครับ
ได้ยินข่าวบอกว่าเกลือกำลังสิหายไป
เออ ได้ยินบักมินรายงานข่าวอยู่นะ
เอาสักย่านเกลือหายไปแฮะสะสุเธอ
เอ้า แล้วเกลือมันมาจากสัง
ทั้งงั้นเขาต้องไปหาศาสตราจารย์ไม่ไผ่สิไปแน่ยุ่งเมื่อคืน
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
ชูมือขึ้นโบกไปมา
กางแขนขึ้นและลงพับแขน
ขึ้นแต่ไหล
ยังยัง
ยังยังอยู่ดิ
เอาไปอีก
โอ้ย
อาจารย์
อาจารย์ ปากกา จารย์ ศาสตราจารย์เนี่ยจ้า ศาสตราจารย์เนี่ย
ศาสตราจารย์สเล็กแล้ว
ศาสตราจารย์เนี่ย
โทรมาหากูมีธุระอะหยัง
ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ก็แค่อยากรู้ว่าเกลือผลิตแนวใดอยู่หม้องใด
เกลือนะบ่ เกลือสมุทรนะเด้อจำเอาไว้ เกลือสมุทรเกลือหรือเกลือสินเธาว์เนี่ยเพิ่นสิเริ่มเฮ็ดกันเดือนพฤพฤศจิกาฮอดเดือนพฤษภาคม เป็นฤดูกาลเฮ็ดนา ต่อไปก็เราก็เปล่งน้ำน่ะเข้าสู่อันวังขังน้ำให้น้ำนี่ตกตะกอนเป็นโคลนเป็นตมซะก่อน พอวิธีที่สอง ระบายน้ำเข้าสู่นา ตากนานั่นให้มันแห้งเสีย พอแล้วแล้วนะก็เอาน้ำที่ถูก มันสิถึน้ำน้ำเกลือนี่สิถูกแดด ถูกแดดแล้วนะฟังเอาไว้มันก็สิระเหย ท่วงจำเพาะ หนึ่งจุดสอง ได้ระบายเข้าสู่นาปงบัดนี้นั้นเราก็สิได้เกลือมากิน เกลือเนี่ยปริมาณในหนึ่งตารางเมตรเนี่ยเราสิได้ประมาณ สองจุดห้า ฮอด หก กิโลพู้นเดะ จำเอาไว้เด้อเด็กน้อย
สำหรับรองศาสตราจารย์นะคะ จะมาเสริมที่อาจารย์ได้พูดไว้นะคะ ในการผลิตเกลือสินเธาว์นะคะ แหล่งวัตถุดิบนะคะ ก็คือแหล่งบนพื้นดินทั่วไปกับบนบาดาลนะคะ แร่เกลือหินนะคะ หรือว่าแร่เกลือแฮไลท์นะคะ จะพบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะคะก็หรือภาคอีสานนั่นเองนะคะ จะพบในจังหวัดนครราชสีมา อุดรธานี อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด และก็สกลนครของเรานั่นเองนะคะสำหรับวิธีการผลิตนะคะหนึ่งนะคะการผลิตแบบชาวบ้านชาวบ้านนั่นเองนะคะ โดยชาวบ้านจะอัดอากาศลงตามท่อนะคะ เพื่อให้เกลือที่ละลายอยู่บนเหนือชั้นเกลือเกิดเป็นโดมเกลือขึ้นนะคะ หลังจากนั้นชาวบ้านก็จะนำไปตากแดด หรือไม่ก็ต้มให้เกิดตะกอนแค่นี้เราก็จะได้เกลือสินเธาว์แล้วนะคะสำหรับผลกระทบของการทำเกลือสินเธาว์นั่นก็คือ จะเกิดการยุบตัวของชั้นดิน เพราะว่าเราสูบน้ำนำไปทำนาเกลือมากเกินไป แล้วก็จะอาจเกิดการปนเปื้อนของพื้นดิน ในบริเวณแหล่งที่ทำเกลือสินเธาว์ด้วยนั่นเองล่ะค่ะเด็กๆ
โอ้ยเห็ดยากอยู่ในเกลือกระได
ว่าสิได้ก็ตั้งดน
สู้ฟังมันสู้เห็นอีเฟิร์นอยู่แหละ
เออเฟิร์นไปใส่เฟิร์น
ไป
เฟิร์นไปใส่สู
เฟิร์นไปใส่
มึงไปเถอะมา
ไปซื้อเกลือเด้เกลือนั้นสิเบิร์ด เอ้า เขาไปใส่เบิร์ดแล้ว
จบแยก
เข้าไปละไปก่อน
เกลือ เอ้า เกลือ ใส่เก็บเกลือนั่นนี่
เอซบิตี้เอตได้
เกลือมันมีประโยชน์ด้วยเหรอ
ได้สิ โซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกง นอกจากนำมาทำอาหารได้แล้ว ยังมีประโยชน์อีกหลายอย่าง
ว่าอย่าง
เกลือแกงได้สั้น ห่วย นี่ ไปเลย ไป
เขาว่าจะไหนนะ
เขายังบอกอีกนะว่าในการผลิตโซดาแอชหรือโซเดียมคาร์บอเนตใช้โซเดียมคลอไรด์ แคลเซียมคาร์บอเนตและแก๊สแอมโมเนียเป็นวัตถุดิบหลัก ซึ่งประโยชน์ของโซดาแอชหรือโซเดียมคาร์บอเนตใช้ในอุตสาหกรรมกระดาษสแก้วสิ่งทอ
อ๋อ แล้วผงชูรส ผงซักฟอกมีเกลือเป็นส่วนผสมนี่แหละ
นี่ นี่มันแน่ การผลิตสารฟอกขาวมีสารฟอกขาวเป็นสารประกอบไฮโปคลอไรด์นำมาใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรม เช่น การฟอกย้อมเส้นด้ายเยื่อกระดาษ และใช้เป็นสารฆ่าเชื้อโรคในน้ำยังไงล่ะ
โอ้ my god แล้วเพื่อนล่ะ
ขวาแล้วเก็บก่อนไว้ก่อนไว้ มันมาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว
My god my god
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้มีรายงานเข้ามาว่าเกลือที่ทุกท่านตามหานั้น ได้สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ จากภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อตะกี้นี้นะครับ เราไปเกาะติดสถานการณ์กับคุณนิวกันเลยครับ
คุณหมิ่นขณะนี้ผมจะปิ้งหมูปิ้งหมายังไม่ได้เลยครับ
ผมว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะครับ
ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว
มันไม่ใช่แล้วครับคุณนิวครับ เอาละครับ ผมขอตัวไปไปหาหัวจามก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ในตอนนี้ไม่แคล้วไม่ขาดกัน
ใช่ไหม
ให้เธอรู้ตัวว่า
มีคนคนอย่างฉันแอบมองเธออยู่ตรงนี้ รอคอยเธอตรงนี้
แมม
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 เอามันอยู่เฮือนอยู่บ่ เปิด
แม่ม
แมม
เป็นหยังเป็นหยัง
แมมเอ้ย
เอามันประตอบ
เอาไปเบิ่ง เอาอีแมม
มึงตื่นแล้วเอาอีนี่แหม่ถามประตอบ
เอาเข้าไปเบิ่งมันก่อนนะบ่แม่นมันตายแล้วบอก
เอาแม่มึงไปสั่ง
เอา
ไม่ได้เป็นสัง
เอาจะสิโทรหาซิริก็เด้อ ฮัลโหล ซิริบอ เอออีแม่มันจะเป็นอย่างมาหามันแน่เด้อ จะจังไหนอีซิริเข้าบ้านเลย
ใส่ใส่มาเบิ่งดู
เอาแต่มันเป็นอย่างกับโมโหเจ็บเนื้อเจ็บโตเสียงมันกับบ่มีมันบอกว่าไม่ตายแต่อยากนอนกับเจ็บท้อง
อาการแบบนี้ถึกของ
เอาอีหลีตี
อย่างนี้ต้องไปเรียนเซิร์ชศาสตราจารย์มาเบิ่ง
ใส่ไปไปปะ
ไปเอาไปไปสู้
ไปนอนหาอย่างนี้
เดี๋ยวมา
อุดมา
พวกนี้แม้
ศาสตราจารย์
มีอย่างกัน
งูใครถือของ
ฮะถือของ
อยากให้ศาสตราจารย์ไปช่วยเบิ่งเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวไปไก่อยู่ฮะถ้าไก่เต็งสิขี่รถไป
ได้จ้ะแม่
ศาสตราจารย์มาแล้ว
เอาเป็นเด็ก
ขึ้นมาหมอลำ
ก่อนกูจะรักษามัน ออกกันไปไปออกไป
จ้าจ้าจ้า
เร็ว
มาออกมา
กูบอกให้สูอย่าเบิ่งออกไปเลย
อีแม่ แม่ มึงเป็นหยังอ๋อ แม่
เป็น
มึงเป็นอย่างไรบ้าง
เป็นยัง
รักษามันแหละ
โอ้ยศาสตราจารย์มาซอยรักษาปานนี้ มันก็เซาแหละ แล้วมันไผเอ็ดของใส่มัน
โอ้ยสุดโต มันบ่ได้ถือคอนี่
มันเป็นสารครับ
โอ้ยโอ้โหโตนะมันเป็นข้อพอก โรคเลยแทรกซ้อนเห็นบ่เลยมันมีฮอร์โมนต่ำเฮ็ดให้อันขี้คร้านเด้อนี่เด้อเสื่องช้าพร้อม มีแต่อยากนอนผิวก็แห้งบ่มีโอ้ หนาวมันสิมีอาการหนาวเสียงแหบปวดเมื่อยแล้ววะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าย้อนว่ามันบ่กินเกลือไอโอดีน
เอา บ่กินเกลือกับเป็นจังซี่เจคะศาสตราจารย์
เป็นแหล้วเนาะมันขาดสารไอโอดีนต่อมไทรอยด์ที่เอ็ดให้ไทรอยด์มีขนาดใหญ่ขึ้นเอิ้นว่าคอพอก จริงๆแล้วภาพโตของร่างกายต่อสู้กับ การ คอพอกของไอโอดีนขาดไอโอดีน เอ็ดให้ฮอร์โมน ต้องหลั่งอันไทรอกซินออกมาเพื่อกระตุ้น ให้โพทาลามัส ส่งผลให้ ส่งผลให้ไทรอยด์เนี่ยหลายขึ้นเอ็ดให้มันใหญ่ เอ็ดให้เสียงแหบเอ็ด โอ้สูบ่ได้เป็น
โอ้
อ๋อ
เป็นจังซี่เนาะ
เป็นว่ามันเป็นอย่างเนาะก็นึกว่าถือพีเข้า
เกลือดีวะ เฮ้ยเฮ็ดเกลืออยู่บ่ บ่ตอบ เฮ้ยเฮ็ดเกลืออยู่บ่ เฮ็ดเกลืออยู่บ่
อีเฟิร์นอีเฟิร์น
อีเฟิร์น
อีเฟิร์น อีเฟิร์นเฟิร์นอีเฟิร์น
เกลือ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 หยังเกลือสิเบิร์ด
เบิร์ดอยู่ใส่เดี๋ยวนี้คือจะเต็มลาดอยู่มึงพวกตื่นนอนแบบอีพีบ้านี่
เอากูฝัน โทรศัพท์มือถือ ไอโฟน ตกตึกหกชั้นก็ไม่แตก
บัตร เอ ที เอ็ม ตากรุงไทยกดไวทันใจถ้ามีเงินในบัญชี
แชมพูตาแมวเซาผมดำงามเงาไม่ต้องเกาผมกร่วง
ปากกาลูกยืดใช้แล้วฝืดอืดทั้งปี
เด็ก
อย่าหม่องตามไม่เท่าท้ายยังไงก็ไม่มีเวิร์ดเอ้าอย่าหม่องไปไหน
เป็นไผ่สิไปแน่ยกมือขึ้น
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
ชูมือขึ้นบอกไปมาก
างแขนขึ้นและลงพับแขนขึ้นแต่ไหล
ชุดละ
ลูกเอามือขึ้นบอกไปมา
กางแขนขึ้นและ
ผมก็ร่วง
โทรศัพท์มือถือ ไอโฟน ตึกตกตึกหกชั้น
นะแม่
เออเอาเลย
อีเฟิร์นอีเฟิร์น อีเฟิร์น อีเฟิร์น